เอาละครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะฮะยินดีต้อนรับสู่ช่อง MidnightSociety เช่นเคยและตอนนี้เราอยู่ในเกม FC Mobile กันเลยนะครับผมสำหรับวันนี้นะฮะมาถึงอันดับนะครับผม10 อันดับ RW นะครับผมหรือว่าปีกขวาที่เก่งที่สุดประจำเดือนกันยายนนะครับผมปีกขวาสายพลิ้วตัวเล็กพริกขี้หนูนะครับผมจะมีตัวอะไรกันบ้างผมคัดมาให้แล้วนะฮะเก่งทั้ง 3 โหมดเลยนะครับผมโดยเฉพาะโหมด Manager ที่แบบเพื่อนๆชอบเล่นกันนะครับผมนะ Manager เป็นหลักอะไรเงี้ยผมคัดมาให้แล้วนะ AI ฉลาดทุกตัวก่อนอื่นใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กด subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยกันละกันนะฮะ
เอาละครับผมและสำหรับใครที่อยากเติมเกมราคาถูกอย่าลืมไปอุดหนุนสปอนเซอร์ของเราด้วยทั้ง PowerPay แล้วก็ PowerGacha ลิงก์สั่งซื้ออยู่ใต้คลิปเปิดให้บริการ 24 ชั่วโมงเหมือนเดิมแพ็กเกจใหญ่สุด 3,700 บาทเหลือเพียง 2,700 บาทเท่านั้นหรือว่าไม่เกิน 3,150 บาท ส่วน Star Pass 719 บาทเหลือเพียง 645 บาทเท่านั้นแพ็กเกจดีๆราคาถูกๆแบบนี้นะฮะเพื่อนๆท่านใดสนใจก็สามารถคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะฮะ สำหรับใครนะครับผมที่อยากจะเติมแพ็กเกจอื่นๆก็มีให้เลือกเติมเช่นกันนะครับผมกดลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะฮะมีแอดมินคอยตอบคำถามคอยให้บริการตลอด 24 ชั่วโมงเหมือนเดิม และสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจอยากจะเล่นเกมมือถือผ่าน PC นะครับผมแนะนำเลย LD Player Partner ที่ดีที่สุดสำหรับเกมมือถือนะฮะเล่นได้ทั้ง PUBG Free Fire Quanta ROV นะครับผมนะเกมเก็บเลเวลอย่าง Cabal Mobile Ragnarok Origin และเกมอื่นๆอีกมากมายรวมไปถึงเกม FC Mobile ที่เล่นอยู่ณขณะนี้นะครับผมก็สามารถดาวน์โหลดเล่นได้เช่นกันรวมไปถึงการแยกหน้าจอนะครับผมนะเพื่อนๆท่านใดที่ชอบเล่นหลายจอนะครับผมก็แนะนำแอปตัวนี้ได้เลยนะครับผมนะลื่นไหลไม่มีสะดุดนะฮะทางด้านของการใช้ทรัพยากรนะฮะหรือว่าพื้นที่ในการใช้งานเนี่ยก็เรียกได้ว่าน้อยมากๆเลยนะครับผมสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับผม
เอาละครับผมมาเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่านะฮะทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยจะยังไม่รวมตัวใหม่นะครับผมนะเดี๋ยวรอตัวใหม่มันอัปเดตเข้ามาแบบว่าภาพรวมทั้งหมดก่อนก็แล้วกันเพราะว่าตอนนี้ผมดอง M ไว้แล้ว 315M นะครับผมเดี๋ยวจะมารีวิวทางด้านของ Ashley Cole ให้เพื่อนๆได้ดูกันเนาะเพราะว่าผมขายทางด้านของไตโอไปแล้วนะครับผมจะได้แบบดันโอเวอร์ไปด้วยนะครับผมตัวนักเตะเก่าๆอะไรพวกเนี้ยเดี๋ยวผมจะพยายามขายทิ้งนะครับผมเหมือนโยฮันครับอย่างเงี้ยใช้มานานแล้วแหละเดี๋ยวจะตีเม็ดส้มแล้วก็ขายเลยนะครับผมส่วนจูดเบลลิงแฮมเนี่ยเดี๋ยวก็คงจะขายเหมือนกันนะ พยายามที่จะดันโอเวอร์ให้มันเป็นตัว105นะครับผม105 106ให้หมดทุกตัวนะฮะตอนนี้เนาะแล้วก็ไอตัว103อะไรพวกนี้เดี๋ยวอาจจะทยอยขายทิ้งแล้วแหละนะครับผมเดี๋ยวมาดูทีมใหม่กันว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาเข้าหัวข้อวันนี้ก่อนดีกว่านะครับผมนะเป็นตัวที่แบบว่าออกมาแล้วประมาณ15วันเนาะตัวไหนที่ออกยังไม่เกิน15วันเนี่ยผมจะยังไม่เอามาจัดอันดับก็แล้วกันนะครับผมเพราะว่า AI บางครั้งบางทีมันยังไม่เสถียรเนาะเพราะฉะนั้นข้ามไปก่อนนะครับผม เริ่มกันจากตัวที่ 1 ก่อนเลยก็แล้วกันนะครับผมเดริโอเนลเมสซี่นะฮะตัวนี้ผมยกให้เป็นโนหนึ่งเลยสำหรับปีกขวานะครับผมฝีเท้ามาที่ 100 การยิง 100 การส่งบอล 100 การเลี้ยงบอล 105 การตั้งรับ 37 สภาพร่างกาย 80 ส่วนสูง 169เซนติเมตรข้อเสียก็คือลูกกลางอากาศนะครับผมแล้วก็ทางด้านของเท้าที่ถนัดเนี่ยถนัด 2 เท้า skill move 4 ดาว คุณสมบัติพิเศษมีรูเล็ตยิงปั่นโค้งยิงประตูจากระยะไกล playmaker แล้วก็ยิงไซก้อยนะครับผมตัวนี้เก่งทั้ง manager และโหมด Head to Head นะครับผมนะ VSA นี่ก็เก่งอยู่แล้ว เป็นสายตัดเข้าในมายิงนะครับผมนะยืนในตำแหน่งหน้าเป้าเนี่ยบ่อยมากๆเลยนะครับผมแล้วก็จังหวะการขึ้นการลงเนี่ยถือว่าโอเคเลย แล้วก็ไม่ได้ลงมาเล่นเกมรับต่ำด้วย ใครที่ชอบปีกนะครับผมที่ไม่ลงมาเล่นเกมรับต่ำๆเนี่ยสามารถจัดลีโอเนลเมสซี่ไปได้เลยนะครับผมยิ่งโหมด manager นี่คือยิงดีสุดๆ ผมก็ยกให้เป็นโนหนึ่งนะครับผมนะจังหวะการเบียดการอะไรนี่ก็ไม่ได้บางขนาดนั้นนะครับผมนะแต่ก็แบบว่าไม่ได้แข็งแกร่งถึงขั้นเวอร์วังนะครับผมแต่ลูกดื้อมันเยอะแค่นั้นเอง ลูกดื้อก็คือบอลติดเท้าอะเวลาแย่งบอลขิกกันอะไรประมาณนี้บอลจะติดเท้าได้ดีนะสำหรับลีโอเนลเมสซี่ผมก็ยกให้เป็นโนหนึ่งอยู่เหมือนเดิมเนาะ ตัวต่อมานะครับผมอันดับที่2แจซินโยครับผมตัวนี้ผมซื้อมาในไอเดียรองแล้วนะครับผมในชุมชนนี่ลงไว้ที่เรียบร้อยแล้วใครยังไม่ได้ดูสามารถไปดูได้เลยนะครับผมใช้อยู่เม็ดแดงนะสำหรับตัวนี้ เก่งในโหมด manager สุดๆเลยโหมด Head to Head เนี่ยเท้าซ้ายเท้าขวานี่แทบจะไม่ต่างกันนะเท้าซ้ายนะครับผมเป็น4เนาะเท้าขวาเป็น 5 แต่พอไปใช้งานจริงเนี่ยปั่นได้ทั้งเท้าซ้ายและเท้าขวาผมบอกเลยตัวนี้ฝีเท้ามาที่ 108 การยิง 101 นะครับผมการส่งบอล 96 การเลี้ยงบอล 106 นะฮะตั้งรับ 53 เนาะสภาพร่างกาย 80 ส่วนสูง 173 เซนติเมตรเท้าที่ถนัดเป็น 4-5 skill move 5 ดาว คุณสมบัติพิเศษมีรูเล็ตเหนือชั้นลูกโหม่งทรงพลังแล้วก็ยิงไซก้อย work rate เป็นสูงสูงขึ้นสุดลงสุด เล่นได้ประมาณ 70 นาที ใครที่จะใช้แจซินโยนะครับผมก็พยายามหาตัวสำรองไว้เลย แต่ถ้าเกิดว่า ใครที่ไม่มีตัวสำรองนะครับผมถามว่าเล่น 90 นาทีได้ไหมเล่นได้นะครับผมแต่หลอดมันจะเหลืองนะครับผมนะแค่หลอดมันเหลืองถ้าเพื่อนๆไม่ได้ติดอะไรตรงนี้จังหวะการกระชากเนี่ย ช่วงปลายเกมมันจะผ่อนหน่อย ถ้าเกิดว่าไม่ได้ติดอะไรตรงนี้จัดได้เลยนะครับผม แต่ถ้าเกิดว่าใครที่แบบว่าอยากจะให้มันลากหายอะไรตลอดเวลาเนี่ย ผมแนะนำว่าให้หาตัวสำรองถูกๆนะฮะที่มีความเร็วไว้สักตัวหนึ่งจะดีมาก ตัวนี้ก็เก่งทั้งโหมด Manager แล้วก็โหมด Head to Head เนาะมีทั้งรูเล็ตเหนือชั้นลูกโหม่งทรงพลังแล้วก็ยิงไซก้อยด้วย ถือว่าครบเครื่องเลยสำหรับปีกนะครับผมนะปีกที่มีลูกโหม่งทรงพลังเนี่ยเวลาเปิดมุมนะครับผมนะมันจะสามารถไปยืนโหม่งทำประตูได้ด้วย อันนี้ก็คือข้อดีแล้วก็เหนือชั้นก็เหมือนที่บอกไปเนาะสามารถเล่นท่ายากในโหมด Manager ได้นะฮะใครยังไม่จัดก็อย่าลืมไปจัดกันด้วยนะครับผม อ่ะตัวต่อมานะครับผมอันดับที่3นะฮะผมก็ยังยกให้เป็นทางด้านของโมซาร่าอยู่นะลีโอเนลเมสซี่เนี่ยเมื่อกี้ผมลืมบอกไปนะครับผมมีรูเล็ตยิงปั่นโค้งเนาะยิงประตูจากระยะไกล playmaker แล้วก็ยิงไซก้อยนะครับผมนะเมื่อกี้ผมลืมบอกไป ก็คือสามารถโยกมาเล่นในตำแหน่ง CAM ได้ด้วยนะครับผมนะใครที่ชื่นชอบนักเตะสารพัดประโยชน์เนาะก็สามารถจับมาเล่น CAM ได้นะฮะสำหรับลีโอเนลเมสซี่ตัวนี้อ่ะตัวที่3นะฮะโมซาร่านะครับผม เจ้าพ่อ AI อีกหนึ่งตัวร่าง TY แม่งเก่งชิบหายวายป่วงอยู่แล้วร่าง Ultimate ยิ่งเก่งเข้าไปอีกแล้วก็ Hall of Legend ก็ยิ่งเก่งเข้าไปอีกนะครับผมนะพลังแฝงอะไรต่างๆนานาเนี่ยก็ถือว่าก็พอใช้ได้อะไอตัว Hall of Legend อ่ะผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะพลังแฝงบางครั้งบางคราวมันเอาออกทำไมก็ไม่รู้ตั้งแต่โด R9 แล้วนะโด R9 พลังแฝงของ โด R9 น่าจะมี6หรือ 7 อันนะผมจำไม่ได้แต่ของตัว Hall of Legend นะครับผมมันมีแค่4อันเองนะแต่ก็ไม่เป็นผลแทบจะไม่เป็นผลอะไรเลยนะฮะเพราะว่าฝีเท้าอะไรต่างๆนานาคืออัปเดตขึ้นมาเยอะมากแล้วนะครับผมนะ ฝีเท้ามาที่105การยิง99การส่งบอล99การเลี้ยงบอล105นะฮะการตั้งรับ48สภาพร่างกาย84เนาะส่วนสูง175เท้าที่ถนัดถูกฝั่งด้วยนะเป็น54นะครับผมไอโมซาร่าเนี่ยจริงๆมันยิงได้ทั้ง2เท้าเช่นกันแต่ว่ามันถนัดเท้าซ้ายมากกว่าเท้าขวานะครับผมนะมันไม่ได้เหมือนแจซินโยคือสามารถปั่นได้ทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะแต่ว่าซาร่านี่ก็คือปั่นถูกเท้าอยู่แล้วนะครับผม skill move 4ดาวเนาะคุณสมบัติพิเศษก็มีแค่ roulette นะครับผมมียิงปั่นโค้งแล้วก็ยิงไซก้อยนะครับผมอันนี้ก็ถือว่าโอเคเลยนะในโหมด Manager โหมด Head to Head ดีทุกอย่างลูกกลางอากาศก็พอคุกคิกนะครับผมนะแต่ว่าทางด้านของรูปร่างเนาะอาจจะบางไปนิดนึงถ้าเกิดว่าในโหมด Head to Head เพื่อนๆต้องบังคับคล่องๆหน่อยนะฮะสไตล์พิ้วสายพิ้วนะครับผมนะส่วนใหญ่ปีกขวาจะเป็นสายพิ้วหมดเลยสายแข็งนี่ไม่ค่อยจะมีเท่าไหร่นะครับผม อ่ะตัวต่อมากันดีกว่านะครับผมอันดับที่4เนี่ยจอร์จเบส ราคาถูกมากนะครับผมปัจจุบันนี่คือ 200M อ่ะควรที่จะซื้อไว้นะครับผมนะเดี๋ยววันพฤหัสราคาอาจจะลงอีกไอตัวเนี้ยเก่งในโหมด Manager สุดๆแล้วก็ในโหมด Head to Head เนี่ยเวลาเราเล่นท่าม้วนตัวทีนึงโอ้โหกระชากหายเลยครับคนดูวิ่งไวมากถ้าเกิดว่ามันม้วนตัวแล้วฝั่งตรงข้ามแบบดักทางผิดนะจอร์จเบสนี่คือจังหวะกระชากนี่คือหายเลยสุดจริงๆฮะตัวนี้ฝีเท้ามาที่105การยิง100เนาะการส่งบอล94การเลี้ยงบอลมาที่107เลยเลี้ยงบอลติดเท้าสุดๆนะครับผมการตั้งรับ61สภาพร่างกาย74เนาะส่วนสูง175เท่ากับโมซาร่านะฮะเท้าที่ถนัดเป็น45แต่ว่าปั่นได้ทั้งเท้าซ้ายเท้าขวาเช่นกันแต่ว่าไอตัวเนี้ยมันจะไม่เหมือนแจซินโยนะแจซินโยคือมันสามารถปั่นได้ทั้ง2เท้าใช่ไหมแต่ตัวเนี้ยมันจะถนัดปั่นเท้าขวาซะมากกว่าอันนี้ก็คือข้อเสียของจอร์จเบสนะครับผมคนก็เลยไม่ค่อยนิยมกันแล้วก็ปัจจุบันราคาก็เลยถูกลงนะฮะ skill move 4ดาวคุณสมบัติพิเศษก็มีดึงลูกถอยหลังหมุนตัวแล้วก็มี skill เหนือชั้นสามารถเล่นท่ายากในโหมด Manager ได้นะครับผมส่วนใครที่อยากจะใช้ทางด้านของจอร์จเบสเนี่ยแนะนำให้หาตัวสำรองไว้เลยนะครับผมนะเพราะว่าใช้ได้ประมาณ70นาทีต้องเปลี่ยนออกแล้วเพราะว่าหลอดมันเหลืองนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าใครไม่ได้ติดอะไรตรงนี้ก็สามารถจัดได้เช่นกันนะครับ ตัวต่อมานะครับผมนะอันดับที่5ลามินยามาลนี่ฮะ ลามินยามาลผมยกให้อยู่ในอันดับที่5นะครับผมฝีเท้าเนี่ยมาที่111เลยเนาะการยิง95การส่งบอล87การเลี้ยงบอล106การตั้งรับ31สภาพร่างกาย62นะฮะส่วนสูง180เท้าที่ถนัดเป็น53นะฮะถนัดถูกฝั่งด้วยเนาะแล้วก็ skill move 4ดาวคุณสมบัติพิเศษมี roulette แล้วก็มี skill เหนือชั้นตัวนี้เก่งโหมด Manager โหมด Head to Head ถามว่าเก่งไหมเก่งนะครับผมแต่จังหวะการกระชากหายนู่นนั่นนี่เนี่ยถามว่ามันดีไหมมันไม่ค่อยดีรูปร่างมันบางจนเกินไปถ้าเพื่อนๆเล่นในโหมด Manager อ่ะคือคอมมันบังคับให้มันจะเลี้ยงจี้ไปปุ๊บเวลามันจะเสียบอลมันจะจ่ายให้เพื่อนแต่ถ้าเกิดว่าเราไปเล่นในโหมด Head to Head เป็นหลักเนี่ยเราต้องเลี้ยงเองลากเองแล้วเวลาจังหวะการแบบ ลากไปเองเนี่ยเราอยากจะลากไปเองใช่ไหมแต่ว่าโดนแบ็คของฝั่งตรงข้ามมาเบียดนะแต่เราไม่อยากจ่ายให้เพื่อนอ่ะหรือว่าบางครั้งบางทีเพื่อนอาจจะยังไม่เติมขึ้นมาอะไรเงี้ย โดนแบ็คเบียดปุ๊บเสียบอลเลยอันนี้ก็คือข้อเสียผมบอกเลยนะลามินยามาลเนี่ยจังหวะจบสกอร์ก็ไม่คมนะครับผมมีแต่ความเร็วแล้วก็บางสุดๆไปเลยนะครับผมถ้าเกิดว่าเล่นในโหมด Head to Head เป็นหลักผมแนะนำให้ซื้อแต่ถ้าเกิดว่าใครที่จะเอาไปเล่นในโหมด Head to Head ด้วยผมไม่แนะนำเอาอย่างนี้ดีกว่านะครับผมเพราะว่ามันบางจนเกินไปนะฮะคร่าวๆก็ประมาณนี้อ่ะตัวต่อมานะครับผมอันดับที่6อุสมานเดมเบเล่ครับผมอุสมานเดมเบเล่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่เก่งสุดๆไปเลยนะฮะจังหวะตอกหายนี่คือแบบไม่ต้องตามกันเลยทีเดียวเชียวนะครับผมแต่ over นี่อาจจะดูน้อยไปหน่อยนะฮะแต่ว่าทางด้านของการใช้งานโดยรวมแล้วก็ถือว่าดีเลยนะครับผมนะตัวนี้นะฮะเก่งทั้ง Manager และโหมด Head to Head ในโหมด Manager นี่คือยิงบ่อยสุดๆไปเลยด้วยนะฮะแต่ว่าข้อเสียเหมือนที่ผมบอกไปเนาะมันบางนะบางเหมือนลางมิงนั่นแหละแล้วก็จังหวะการกระชากนี่คือหายเลยนะครับผมส่วนการใช้งานก็ประมาณ70นาทีนะฮะหาสำรองไว้เลยสำหรับตัวนี้ ฝีเท้ามาที่106การยิง88การส่งบอล90นะครับผมการเลี้ยงบอลเนี่ย101เนาะตั้งรับ39สภาพร่างกาย61ส่วนสูง178นะฮะถนัด2เท้ายิงได้ทั้งเท้าซ้ายและเท้าขวา skill move 5ดาวการยิงมาที่88ก็จริงแต่ในโหมด Manager นี่ผมบอกเลยว่าคมกริบนะครับผมนะตัวนี้เนี่ยไอตัว stat ตรงนี้นี่ผมบอกได้คำเดียวเลยว่าอาจจะไม่ได้เป็นเหมือนที่ตาเราเห็นเสมอไปนะฮะเพราะว่าในโหมด Manager นี่ผมโดนแม่งยิงบ่อยชิบหายเลยเดมเบเล่ตัวนี้นะครับผม คุณสมบัติพิเศษมี rainbow แล้วก็เหนือชั้นนะฮะ work rate เป็นสูงปานกลางแต่จริงๆเนี่ยเดมเบเล่มันลงไปช่วยเกมรับด้วยนะท่านผู้ชมใครที่ชื่นชอบนักเตะสไตล์ขยันนะครับผมสามารถซื้อตัวนี้ไปได้เลยเนาะเพราะว่าเดมเบเล่เนี่ยขึ้นสุดลงสุดอยู่เหมือนกันนะฮะเพราะว่าบางครั้งบางทีเนาะแบ็คเราอะไรเงี้ยมันตัดเข้าไปยืนในตำแหน่ง CB นะฮะเดมเบเล่นี่มายืนตำแหน่งแบ็คแทนได้เลยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย มันใช้งานขึ้นสุดลงสุดนี่แหละพลังงานมันก็เลยหมดเร็วนะครับผมนะใช้ประมาณ70นาทีต้องเปลี่ยนออกนะฮะเพราะฉะนั้นก็หาสำรองไว้ด้วยก็แล้วกัน ตัวต่อมาอันดับที่7นะครับผมหลุยฟิโก้ครับผมหลุยฟิโก้อันนี้ผมยกให้เป็นอันดับที่7นะฮะถามว่ามันเก่งไหมมันเก่งนะท่านผู้ชมแล้วก็สามารถโยกไปเล่นในตำแหน่ง CAM ได้ด้วยนะครับผมตำแหน่ง CAM เนี่ยผมว่าเป็นตำแหน่งที่ถนัดของหลุยฟิโก้ยิ่งกว่าตำแหน่งRW อีกนะครับผม RW เนี่ยผมรู้สึกว่าหลุยฟิโก้มันทำหน้าที่ได้ไม่ค่อยเต็มที่เท่าไหร่จังหวะการลากเลื้อยอะไรต่างๆนานาผมรู้สึกว่ามันช้านะครับผมนะใครที่ชื่นชอบนักเตะสไตล์แบบบังบอลได้อะตัวใหญ่ลากเลื้อยได้บังบอลได้อะไรเงี้ยมันไม่ใช่แบบว่าแข็งแกร่งอะไรขนาดนั้นนะแต่มันยังพอบังได้มากกว่าตัวอื่นอ่ะก็สามารถซื้อได้เลยแต่ถ้าเกิดว่าใครที่ชอบนักเตะสไตล์แบบว่าพิ้วๆคล่องตัวเลี้ยงบอลนู่นนั่นนี่ตัดเข้าในยิงผมรู้สึกว่าไปเล่นตัวอื่นดีกว่านะครับผมตัวนี้มันไม่ค่อยสุดอะนะหลุยฟิโก้เนาะ ฝีเท้ามาที่102นะฮะการยิง94การส่งบอล96เนาะเลี้ยงบอล101ตั้งรับ43นะฮะสภาพร่างกาย80ส่วนสูง180นะฮะเท้าที่ถนัดเป็น45ถนัดเท้าผิดฝั่งด้วยแล้วก็ฟิโก้เนี่ยมันไม่ได้ยิงแบบว่าปั่นได้ทั้ง2เท้าอ่ะมันจะยิงเท้าขวาเหมือนจอร์จเบสเลยนะครับผมนะส่วน skill move เนี่ย4ดาวคุณสมบัติพิเศษมีดึงลูกถอยหลังหมุนตัวแล้วก็มี skill เหนือชั้น skill เหนือชั้นเนี่ยก็คือในโหมด Manager นะครับผมมันจะเก่งเนาะก็คือเวลาโดนแย่งบอลหรือว่า จังหวะการเลี้ยงเดี่ยวนะครับผมมันจะใช้ท่ายากหรือว่าใช้ skill พิเศษนั่นเองนะฮะตัวนี้ก็ถือว่าโอเคฮะกลางๆก็ไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่อะไรนะฮะราคาตอนนี้ก็ ลงมานะตกลงมาจากเมื่อก่อนเนี่ยเยอะมากเลยนะเหลือแค่ 59M เท่านั้นเองผมตัวต่อมาอันดับที่8นะฮะยกให้เป็นทางด้านของซาเน่นะครับผมนะตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเนาะที่คนนิยมใช้กันนะครับผมนะความเร็วนี่คือสุดจัดอยู่แล้วนะฮะแต่ว่าทางด้านของปีกขวาเนี่ยต้องหาสำรองไว้เดี๋ยวผมจะบอกท้ายคลิปว่าสำรองที่ควรซื้อคือตัวไหนนะครับผมฝีเท้าตัวนี้มาที่106การยิง95การส่งบอล91การเลี้ยงบอล102นะผมตั้งรับ43แล้วก็ทางด้านของสภาพร่างกายมาที่76เนาะส่วนสูง183ลูกกลางอากาศนี่คือหม่งได้สบายๆเลยนะสูง183นะครับผมเท้าที่ถนัดเป็น53ถนัดเท้าถูกฝั่งด้วยนะฮะ skill move 4ดาวคุณสมบัติพิเศษมีรูเล็ตยิงฟรีคิกนะครับผมมีเหนือชั้นแล้วก็ยิงประตูจากระยะไกลซาเน่เนี่ยเก่งทั้งโหมด Manager แล้วก็โหมด Head to Head นะครับผมแต่ส่วนมากซาเน่เนี่ยจะเป็นสายจ่ายบอลสาย cross บอลนะฮะเข้าหัว เพื่อนนะครับผมหรือว่ากองหน้าให้กองหน้าเนี่ยทำการหม่งทำประตูซะมากกว่านะครับผมส่วนใหญ่จะลากไปสุดเส้นจะลากจี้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 ไปสุดเส้นแล้วก็ทำการเปิดเข้ามาให้เพื่อนนะครับผมหรือว่าบางครั้งบางทีก็ตัดเข้าในมายิงเองอะไรประมาณนี้นะฮะสไตล์ของเขาจะเป็นประมาณนั้นแต่ว่าทางด้านของรูปร่างเนี่ยคือไม่เล็กเลยถือว่าตัวใหญ่เลยนะฮะข้อเสียเหมือนที่ผมบอกไปเนาะใช้งานได้ประมาณ70นาทีต้องเปลี่ยนออกนะครับผมใครที่ชื่นชอบนักเตะสไตล์นี้ก็สามารถจัดได้เลยเช่นกันตัวต่อมานะครับผมอันดับที่9ซาก้าครับผมนี่เลยซาก้าตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะถามว่าราคาเนี่ยแพงเกินไปไหมตอนนี้ผมว่าราคาแม่งแพงจนเกินไปนะครับผมมันไม่ได้เก่งถึงขั้นขนาดนั้นนะฮะเพราะว่าโห200กว่า M นี่ผมว่าไปซื้อทางด้านของโมซาร่าอะไรเงี้ยน่าจะดีกว่านะครับผมไม่ก็ไปซื้อทางด้านของจอร์จเบสอะไรเงี้ยน่าจะดีกว่านะครับผมไอตัวซาก้าเนี่ยคือมันเก่งในโหมด Manager เป็นหลักนะครับผมไอโหมด Head to Head เนี่ยถามว่าเก่งไหมมันก็เก่งแต่มันไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะฮะรูปร่างก็คือบางสุดๆไปเลยด้วยแต่ในโหมด Manager เนี่ยคือคอมมันบังคับให้มันก็เลยพิ้วนะฮะแล้วก็การทำประตูการจบสกอร์เนี่ยก็คือคมนะครับผมตัดเข้าในไปยิงเองได้ด้วยเนาะเพราะฉะนั้นก็ เหมาะสำหรับคนที่เล่น Manager เป็นหลักกันละกันนะสำหรับตัวนี้ฝีเท้ามาที่102นะผมการยิง95การส่งบอล93การเลี้ยงบอล103ตั้งรับ64สภาพร่างกาย73เนาะส่วนสูง178เท้าที่ถนัดเป็น54ถนัดถูกฝั่งเช่นกันนะครับผมแล้วก็ skill move 4ดาวนะครับผมแล้วก็คุณสมบัติพิเศษมีรูเล็ตยิงปั่นโค้งเหนือชั้นยิงประตูจากระยะไกลแค่นั้นเลยนะครับผมตัวนี้เนี่ยเหมาะแก่โหมด Manager เป็นหลักหรือว่าใครที่จะ full team อาร์เซนอลเนาะไม่รู้จะเอาตัวไหนไปดีก็สามารถจัดไปได้เลยเช่นกันนะครับตัวต่อมาอันดับสุดท้ายนะฮะยกให้เป็นมูเซียล่านะครับผมมูเซียล่าตัวนี้ก็เก่งนะครับผมตัวนี้ถือว่ามาได้ถูกตำแหน่งเลยปกติเนี่ยยืนอยู่ตำแหน่ง CAM อ่ะเสียบอลง่ายไปนิดนึงแต่พอมาเล่นในตำแหน่งปีกขวาเนี่ยถือว่าโอเคเลยนะฮะฝีเท้ามาที่101การยิง95การส่งบอล88การเลี้ยงบอล105ตั้งรับ68นะฮะสภาพร่างกาย75เนาะส่วนสูง184นะลูกกลางอากาศก็คือพอขุกขิกนะครับผมส่วนเท้าที่ถนัดเนี่ยถนัดเท้าผิดฝั่งไปหน่อย skill move 5ดาวคุณสมบัติพิเศษมีรูเล็ตนะครับผมมีเหนือชั้นยิงประตูจากระยะไกลเลี้ยงบอลเร็วแล้วก็playmaker ตัวนี้ขึ้นสุดลงสุดนะครับผม work rate มันเป็นสูงปานกลางก็จริงแต่ว่าตัวนี้ขึ้นสุดลงสุดสามารถลงไปช่วยเกมรับได้นะคล้ายๆกับเดมเบเล่เลยนะครับผมถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบนักเตะสไตล์ขยันนะครับผมนะเวลาแบบว่า แบ็คของเราเนาะตัดเข้าในไปยืนในตำแหน่ง CB เพราะว่า CB มันเป็นตัวที่เติมเกมรุกสูงอย่างคานาวาโลหรืออะไรเงี้ยก็แล้วแต่นะครับผมนะก็สามารถใช้มูเซล่าไปใช้งานได้เลย ตัวนี้สามารถแย่งบอลได้สบายๆนะครับผมเดมเบเล่ก็แย่งบอลได้ ตัวนี้ก็แย่งบอลได้ แต่ว่าข้อเสียของมูเซล่าก็คือบางนะบางแบบบางเฉียบเลยถ้าเกิดว่าใครไม่ชื่นชอบนักเตะสไตล์นี้ก็ไปเอาตัวอื่นดีกว่า แต่ถ้าเกิดว่าใครที่ไม่ได้ติดขัด หรือว่าไม่ได้แบบติดอะไรเรื่องพวกนี้อยู่แล้วนะฮะโหมด Head to Head ก็คือบังคับคล่องอยู่แล้วนะครับผมก็สามารถใช้งานได้เลยเพราะว่ามาถึง 5 ดาวเลยนะเล่นท่าเล่น skill สบายหายห่วงนะครับผมในโหมด Manager ยิงบ่อยด้วยนะตัวนี้นะใครที่ถามหามูเซล่าว่ามูเซล่าเล่น Manager เป็นยังไงบ้างผมบอกเลยว่ายิงบ่อยมากนะครับผมใครที่กำลังมองหาอยู่ก็สามารถจัดได้เลยเช่นกันอ่ะเดี๋ยวเรามาดูตัวสำรองดีกว่า ผมจะแนะนำแค่ตัวเดียวนะครับผมนะอันนี้ก็คือเหมาทุกโหมดเลยตัวนี้ถือว่าเก่งมากนะครับผมก็คือ นี่ครับผมตัวนี้นะฮะ มันสามารถที่จะเล่นได้ทั้งโหมด Manager แล้วก็โหมด Head to Head นะครับผมนะก็คือเราเอามาไว้สำรองแค่นั้นแหละนะฮะราคาก็ถูกด้วย ฝีเท้าเนี่ยมาที่ 107 เลยนะ ส่วนสูง 186 นะครับผม สภาพร่างกายเนี่ยดีมากๆ มาที่ 92 เลย แล้วก็ทางด้านของ skill move เนี่ย 4 ดาวเห็นไหมพลังงาน 4 หลอดครึ่งนะฮะ คุณสมบัติพิเศษมีแค่รูเล็ตกับยิงไซก้อย แต่คือเราเอามาเล่นเป็นตัวสำรองไงนะฮะ เท้าไม่ถนัดถูกฝั่งก็ไม่เป็นไรนะฮะ แต่ตัวเนี้ยจังหวะการตอกนี่คือตอกหายเลยนะท่านผู้ชม ตอกยาวมากนะครับผมคล้ายๆทางด้านของเดมเบเล่เลย เพราะฉะนั้นเนี่ย กำลังลังเลอยู่ว่าจะเอาตัวไหนดีนะครับผมมาเป็นตัวสำรองซื้อตัวนี้ไปได้เลยครับผมรับรองไม่ผิดหวังแน่นอนนะฮะวิลเลียมเนี่ยนะครับผมอ่ะคร่าวๆประมาณนี้ก็แล้วกันนะฮะใครอยากจะจัดตัวไหนก็จัดได้เลย แต่สำหรับผมนะมีประมาณ 4 ตัวที่เก่งนะในสายตาณปัจจุบันนี้นะก็คือไม่นับรวมเกเรเบลนะไอตัวเกเรเบลนี่คือมันสุดอยู่แล้วนะครับผมมันเพิ่งมาใหม่ด้วยนะครับผมนะตัวแรกก็จะเป็นแจซินโยนะครับผมนะตัวที่ 2 ก็จะเป็นทางด้านของเมสซี่ตัวที่3เนี่ยก็จะเป็นซาร่านะฮะตัวที่ 4 ก็จะเป็นจอร์จเบสเนี่ยไอพวกเนี้ยคือเก่งทั้งโหมด Manager แล้วก็โหมด Head to Head เลยนะครับผมใครที่ชื่นชอบ แบบซื้อทีเดียวคุ้มนะฮะก็ซื้อ 4 ตัวนี้แหละรับรองไม่ผิดหวังชอบตัวไหนซื้อตัวนั้นนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะฮะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันร้านเติมเกมของเรา Powerpay แล้วก็ Power Gacha เนาะลิงก์สั่งซื้ออยู่ใต้คลิปเปิดให้บริการ 24 ชั่วโมงนะไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม